สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocofarm ครับเกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ พอดีวันนี้ได้ขี้ไก่แกลบครับ พอดีที่บ้านก็พ่อตาเขาเลี้ยงไก่ชนไว้2-3ตัวนะครับ แล้วก็เขาจะเก็บกวาดตัว ซุ้มไก่ที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็เก็บกวาดวันสองวันครั้งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เก็บขี้ไก่แกลบไว้อะก็รวมๆกันมานี่ก็หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ได้มา เกือบเต็มกระสอบอาหารไก่นะครับ ก็เลยว่า จะเอามาทำเป็นน้ำหมักเอาไว้ใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเอาขี้ไก่แกลบอ่ะจะเอาไปทำน้ำหมักยังไงนะครับ แล้วก็จะหมักกี่วัน ถึงจะนำไปใช้ได้ใช้แล้วมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับเริ่มกันเลยครับ นี่ครับขี้ไก่แกลบของเรานะครับ มันก็จะมีอะไรไม่รู้อยู่เต็มไปหมดนะครับกาบมะพร้าวมั่งขยงขยะอะไรนะครับ ที่ซุ้มไก่นะครับ ก็กวาดมาหมดเลยเดี๋ยวเราก็เลือกอีกทีหนึ่งนะครับ อัตราส่วนที่ใช้นะครับเหมือนที่เคยบอกครับเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรที่ไม่ 100% นะครับอัตราส่วนเราเลยจะเป็นการกะประมาณเอานะครับ ผมจะใช้ตัวขี้ไก่แกลบเนี่ย ผมทำกับถังสีเนี่ยนะครับ ถังสี20 ลิตรนะครับ ผมจะใช้ตัวขี้ไก่แกลบ1 ใน 3ของถังนะครับ ผม ยาคู1 ขวดนะครับ ตัวจุลินทรีย์ของเรานะครับ ใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ใช้เป็นพวกหัวเชื้อได้นะครับ ไม่มีใช้ตัวยาคูแทนนะครับ เพราะในตัวยาคูมันมีจุลินทรีย์อยู่เยอะนะครับ เป็นตัวช่วย ล่อจุลินทรีย์ให้มาในตัวน้ำหมักของเราเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นสังเคราะห์แสงนะครับ ผม แล้วก็กากน้ำตาล ใครไม่มีกากน้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลแดงได้นะครับ ไม่มีน้ำตาลแดงใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ ผมให้ความหวานกับ ให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ อัตราส่วนของ3ตัวนี้นะครับ ตัวยาคู1 ขวด สังเคราะห์แสงผมจะใช้1แก้วหรือว่า210 cc นะครับกากน้ำตาลก็ประมาณ1แก้วหรือ210 cc เหมือนกัน นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มมาเลยครับ อันดับแรกนะครับ มาจัดการกับกากน้ำตาลก่อนเลยนะครับ แนะนำให้ละลายในตัวอย่างอื่นก่อนนะครับกากน้ำตาลละลายในตัว ถังตัวอะไรก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยเทไปเพราะว่าเดี๋ยวตัวขี้ไก่แกลบเราต้องมาเลือกเศษก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาจัดการกับกากน้ำตาลก่อนเลย โอเคครับ ก็ประมาณกะประมาณนะครับ ประมาณ250หรือประมาณแก้วหนึ่ง โอเค นะครับ แล้วก็ไปผสมน้ำเลยครับ โอเคนะครับกากน้ำตาลเราละลายไปแล้วนะครับ ตอนนี้แนะนำให้ตอนละลายกากน้ำตาลแนะนำให้ใช้มือนะครับ มันจะได้รู้ว่ามันละลายหมดหรือยัง ถ้าใช้ไม้หรือใช้อย่างอื่นนะ มันจะไม่ค่อยละลายนะครับ เพราะผมเคยทำแล้วมันละลายช้ามากนะครับ มือนี่แหละชัวร์สุดแล้ว นะครับ ต่อไปก็จะมาจัดการกับตัว ขี้ไก่แกลบครับ เดี๋ยวต้องตักออกมาก่อน นี่นะครับ ได้มาแล้วเดี๋ยวต้องมาเลือกก่อนครับ เนี่ยเลือกไอ้พวก ขนไก่พวกเศษไม้เนี่ยออกไปก่อนนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วเลือกได้ส่วนหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยว ตอนเราใส่น้ำอะไรที่มันลอยแล้วมันไม่ใช่เพราะเดี๋ยวตอนเราใส่น้ำอะครับไอตัว แกลบหรืออะไรบางส่วนมันก็จะลอยขึ้นมานะครับพวกขี้ไก่บางอันก็จะลอยขึ้นมานะครับเราก็ค่อยหยิบไอตัวที่มันไม่ใช่แกลบกับขี้ไก่ทิ้งไปนะครับตัวนี้นะครับผมใช้เหมือนที่บอกเมื่อกี้1 ใน 3ของถังใช่ไหมครับตัวน้ำอ่ะจริงๆแล้วต้องใส่ให้เต็มเลยนะครับแต่นี้เราใส่แต่ครึ่งนึงก่อนนะครับเพื่อจะจัดการ เลือกขยะออกนะครับแล้วก็ผสมส่วนผสมให้เสร็จ แล้วถึงจะใส่น้ำไม่เยอะนะครับ เสร็จแล้วคนเลยครับ โอเคนะครับพอคนเสร็จเรียบร้อยแล้วดูอะไรที่มันไม่ใช่เป็นสิ่งแปลกปลอมมาออกนะครับถ้าไม่มีแล้วทีนี้เรามาใส่ส่วนผสมที่เหลือกันครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เขย่านิดนึง หนึ่งแก้วครับ250 cc นี่นะครับนมเปรี้ยวครับ จุลินทรีย์ของเรา1 ขวดครับ ย่ออะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยาคูนะครับย่ออะไรก็ได้บีตาโกเมตาเกนได้หมดครับ กากน้ำตาลที่เตรียมไว้ครับเทไปเลย นะครับคนให้เข้ากันเลย ถัง20 ลิตรนะครับใส่ประมาณสัก18 ลิตรนะครับเกือบเต็มนะครับ ใส่ไปเลย นี่นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับผม หลังจาก ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ครับไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะครับหาอะไรมาคลุมๆมันนิดนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ หมั่นคนมันหน่อยนะครับวันละครั้ง2 วันครั้งก็ยังดีนะครับคนให้ไอตัวเศษที่มันนอนๆก้อนขี้ไก่ที่มันนอนๆก้อนอยู่ที่มันแข็งๆอยู่ให้มันละลายนะครับมันได้ผสมกับน้ำที่เราผสมไปนะครับแล้วก็เราจะ หมักไว้อย่างเงี้ยนะครับหมักไว้ ประมาณ14 ถึง 20 วันนะครับ2 อาทิตย์กว่าๆหรือสังเกตนะครับถ้ามันหมักได้ที่แล้วอ่ะน้ำมันจะใสขึ้นพวกกากต่างๆเนี้ยมันก็จะจมน้ำนะครับเหลือแค่พวกแกลบบางส่วนที่ลอยอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับผม เราถึงจะเอามาใช้ได้นะครับเราก็เอาไปตัวที่เป็นน้ำใสๆของมันเอามาใช้หรือใครจะไปใช้ ฉีดก็กรองนิดนึงนะครับกรองแล้วก็ฉีด ใบฉีดอะไรได้เหมือนกันฉีดเช้าๆได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่ฉีดก็ผสมน้ำแล้วก็ ใส่บัวรดน้ำรดได้เลยนะครับ อัตราส่วนที่ใช้นะครับแนะนำเลยว่าใช้ ไม่ต้องเยอะนะครับเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรที่ไม่ 100% ครับไม่ต้องรีบครับเป็นเกษตรที่ค่อยเป็นค่อยไปผสมน้ำ ใช้ตัว น้ำหมักของเราเนี่ย1แก้วต่อบรดน้ำ1อันก็ประมาณ10 ลิตรนะครับผมก็ราดรดได้เลยนะครับ 3-5 วันครั้งได้นะครับผม ตัวขี้ไก่เหมือนที่บอกครับ ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผลนะครับตัวนี้จะเป็นการ บำรุงผล นะครับบำรุงช่อดอกบำรุงต้นได้เหมือนกันนะครับผมลองมาทำมันดูใครมี นะครับผมแต่คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับยังไงก็ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ